เฮ้ยถ้าว่ายน้ำเสร็จกินได้ไหม ได้ปะ
ถ้าตัวไม่ร้อนก็กินได้
รู้สึกไม่น้อยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ถือกระเป๋าให้ป้าเอ๊ะอธิษฐานร่วมกับแอนก่อน
ปลาอยู่ข้างในนั้น
อ๋อ
วุ้นเส้นถ่ายวิดีโอให้ป้าหน่อย วุ้นเส้นคะถ่ายวิดีโอให้ป้าหน่อย
ถือกล้องเฉยๆพอ
แล้วก็ถือกระเป๋าให้ป้าด้วยอ่ะถือกล้องตัวเองมาอยู่ข้างหลังลูกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวป้ากับ อยากให้พ่อ
ค่อยกิน
อุ้ยไอ้ปลาไหล
เดี๋ยวมันลงน้ำอ่ะ
ปลาไหล
เฮ้ย
นี่ไปอยู่ในร่มแล้วมันร้อน
หายใจไม่ออกอ่ะ
อะไรเอาถอดไหม
ปลาดุกตายเลย เดี๋ยวนะมึง ไม่ใช่ทำอะไร
มันไม่ค่อยกินแล้ว
เดี๋ยวก็มีกิน
วุ้นเส้นเป็นตากล้องยูทูบ
ยูทูบเบอร์ ดูชี้ ดูปลาเต็มเลย
เอาลงยูทูบ
คือเอ๊ะมีหอยด้วย รู้ ใส่วะ กล้องดับป่ะเนี่ย
ไม่ดับไม่ดับมาพ่อเอถือให้
เอาดับ
มืดตึ๊บ โอ้โห
พอเอลงยูทูบเหรอ
ดับที่ไหน ไม่ได้ลงถ่ายไปเฉยเอา
เฮ้ยนกพิราบต้องใส่
ถ่ายไว้ลงยูทูบเหรอ
เออ
แมสว่ะไวรัสเยอะใส่แมสก่อนเอ๊ะ
เอาใส่แมสไป
ไม่ได้นกพิราบแมสไวรัสเยอะ
พอเอ
ไม่เป็นไร
อยากถ่ายลงยูทูบบ้าง
มันเกี่ยวระบบหายใจ
เอาถ่ายถือเอา
ถ้าชี้ไม่กลัวไม่เป็นไรแต่ว่า
อยากถ่ายอะไรก็ถ่าย
อ้าวแต่รู้ถ่ายลงยูทูบไม่ได้แล้วมันมีคอปปี้
แต่มาม่าทำ
เฮ้ยปลาชอบปลาไหล
ก็เดี๋ยวค่อยเอาลงมือถือให้ไง
ชี้ติดแมสติดแมส
เฮ้ยปลาไหล
ไหน
ปลาช่อนด้วย
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เรา
แล้วมันหยุดยังไงเนี่ย
วุ้นเอาที่ตักมาให้ป้าก่อนเลยวุ้น
หยุดก็กดตัวแดงไงตรงบน
วุ้นถือกระมังให้ป้าแป๊บนึงป้าอธิษฐานจิตแล้วถือไว้จับสองมือไว้
นี่ตัวนี้ กดตัวนี้ เออ หยุดไหม
พี่ชี้
นี่
หยุดอีกทีนึง
ยืน
ถ่ายไปเด้อ
ทุกคน
บ่อใหญ่มาก ไม่โดนนกอะไรน่ะไอ้สีขาวๆลืมชื่อ
มันกินไม่ทันแล้วเนี่ยตอนนี้
นกกระยาง
ดูไอ้ดิ
ไหน
เนี่ย
มันกินไม่ทันแล้ว
ดูมีปลาอยู่นี่ด้วย
มันมีปลาช่อนกับปลาไหลปลาไหลอ่ะ
ถ้านกไม่อยู่เปิดแมสได้ถ้านกมาต้องรีบใส่
อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เต็งปลาไปไกล
อุ้ยนั่นไงปลา
ๆมาวุ้นป้าถือให้มันหนัก
เฮ้ย ไปให้ตรงที่อื่น
ไปเร็วขึ้นชี้ขึ้นไปข้างบนไปให้ตรงนั้น
ดูปลาไหลดิดื้อน่ากลัว
รู้เอาของ
รู้เอาของลูกเลย
เหมือนงูเลย
ไม่เอาไม่เอาดิไอ้เรื่องอะไรแบบตลาดมาไม่
อ๋อใช่
ไม่โดนฆ่าถือว่าเราว่า
เอามาระวังปลานี่มา เฮ้ยปลาเพียบเลย
คุณเส้นคุณเส้นมากับป้าคุณเส้นอุ้ยเต็มเลยคุณเส้นลง คุณเส้นดูป้าด้วยเส้นดูป้าด้วย
มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้ตากล้องมานี่มา
บุญยกให้ป้าใส่หน่อย
ตากล้องชื่อนารุ
ป้าจะเอาให้
ถ่ายตัวเองด้วยถ่ายตัวเองด้วย นี่หมุนตัวเองฮะ
โอ้ชี้
สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดี
พูดอะไรกับกล้องหน่อย ไม่ใช่พูดอะไรกับกล้องหน่อยเอา จะพูดอะไรกับกล้องอ่ะ
ชี้โยนไปไกลๆนั่นเลย
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาให้อาหารปลา
เราให้หรือยัง
พี่เดินไปทางขวาหน่อย
ให้อยู่
เอาจริงเหรอ
ให้ตอนไหน เอารีบให้เลย
ให้ตอนเกือบบ่าย
เราให้อาหารปลาเพื่ออะไร
รู้ออกมาหนัก
ๆให้อาหารปลาเพื่อให้ปลาไม่หิว
ไหน
เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะไปให้ก่อนเร็ว
ทำไมไม่เรียกล่ะ
เอาไป ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
อุ้ยตัวนั้นไง
ชื่อช่องนารุ
ปลาสวาย
ช่องนารู้ใช่ไหม
ช่องนารุ
ชี้ให้ไกลๆชี้
Channel นารุ CH
เร็วเร็วเร็ว
ไหน อุ้ยปลาตะเพียนด้วย
เฮ้ย
นารุ CH -89
มันกระโดดได้ด้วย
รู้ให้ยืนงี้ดิ เอา ปลาอะไรเนี่ยมีแต่ปลาดุกปลาตะเพียนเหรอ
ปลาตะเพียน
ระวังร่วงนะ
โอเค
ไม่อยากไปดูปลาไหลกับปลาช่อนในน้ำ
โอ้ตะกี้ ตกใจเสียงประทัดเกือบตกน้ำ
พ่อถ่ายแชะด้วยดิถ่ายรูปแชะเนี่ย
<laughs> รู้แล้ว
ผมไม่กินนึกว่าปลาชักแก
ถ่ายตรงนู้น
ไปไม่กินนึกว่าฝากัด นึกว่า
ปืน
ระเบิดเขายิงปืนกันนึกว่ายิงปืน
ก็เนี่ยเขตทหารเนี่ยเขาจะยิงปืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ เห็นทหารไหมตะกี้นี้
เอาแล้วมาทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงต้องรีบให้เร็วอย่าทำอะไรให้มันผิดปกติ เดี๋ยวทหารก็จับตัวไป
พ่อแชะรูปให้หน่อย
เฮ้ย
ไม่ใช่โยน
มันขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้ชี้
ไอชี้บอกรีบกลับแล้วเนี่ยบอกไม่ไหวแล้วประทัดไล่แล้ว
ปลาดุกอันนี้ตัวเล็กจัง สี่ทิศ มาสี่ทิศเนี่ย
ชี้ชี้ชี้ ตักน้ำขึ้นมาทำไมเนี่ยอย่า
ไปเนี่ยแฟน
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
โอ้ยป้า
โอ้ยชี้เอ้ยรู้
อยากจับว่ะ
เทหมดเลยเหรอ
นารุ Channel
นี่มาขึ้นมา
89
อุ้ยกลัวปลาดุกบ้าน
ตะกี้ตกใจไหมเสียงประทัด
โหด
ถามจริง
ใจอะ
ฮะ ไม่ตกใจ กลัวเปล่ากี้นี้ สบายมาก
เฮ้ยไป
พอมีคนติดตามตั้งเยอะ
เฮ้ยไป
ไปไหน
ให้เร็วๆหน่อย
กลัวทหารแล้วเนี่ยกลัวทหารก็ไม่ยิงประทัดอีกเลย
มาให้ช้าไม่โยนเลย
ตัวเองมีคนติดตามโคตรเยอะเลย
ฮะเยอะไหมล่ะ
ว่าเขาทำไมเร็วขนาดนั้น
โอ้โหตั้งกี่ปีกว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ ตั้ง700 คนนะ
กี่ปีอะ
วุ้นเส้นตามวุ้นเส้นแล้วเทเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ 2-3 ปีแล้วมั้ง
โอ้
โอเค
แล้วตอนเพิ่งทำยูทูบมันกี่คนติดตาม
โอ้โห
ตอนแรกก็มีแค่คนเดียวแหละเราก็ให้ญาติพี่น้องเราติดตามไปก่อน
เท
ไม่โยนแบบฉันโยนดีกว่าแกอีกเหรอ
เอ๊ะแต่อยู่อย่างนี้แอบไปไหว้ตรงนั้น อยู่อย่างนี้กับเด็กไหม
เอาของไว้เอาของไว้ใน
เยอะก็ไม่ไกลเนาะ
เอาของไว้ในกระมังก่อน
โยนไกลกว่าแกอีก
รู้
ชีรุ
ดูตัวเองซะก่อน
ไปไหว้กรมหลวงชุมพรกับป้ากับวุ้นเส้นไปใส่แมสคนมาเยอะแล้ว
ไป
เอาของไว้ในตะกร้าก่อน
เฮ้ยไป ขออยู่บนรถ
ป่ะ
ไปอยู่
ลูก
เดี๋ยวเรา
บนรถ
เสด็จพ่อรอห้า
ขึ้นรถก่อน